เอาจริงๆนะผมสงสัยมากเลยว่าไอ้ไก่ทอด 10 บาทที่เขาขายกันอยู่เนี่ยเขากำไรได้ยังไงเขากำไรกันจริงๆเหรอเนี่ยไอ้ไก่อย่างเงี้ย โลนึงเนี่ยก็ 88 บาทแล้วใช่ไหมแล้วโลนึงอ่ะมันได้อยู่ประมาณ 20 กว่าชิ้นอ่ะตกชิ้นหนึ่ง4 บาท สมมุติว่าไก่ดิบชิ้นหนึ่ง4 บาท ค่าทอด ค่าแป้ง ค่าซอส ค่าแพ็กเกจไม้จิ้ม ค่าน้ำมัน ค่าจ้าง เอาอีกสัก 4 บาท เหลือกำไรชิ้นหนึ่งเนี่ย2 บาทต้องขายเท่าไหร่ถึงจะพอกินอ่ะเออผมสงสัยมากอันนี้นะสมมติแต่ผมไม่รู้ว่าเขาอาจจะได้ราคาไก่นี้มาถูกผมไม่แน่ใจ แต่ว่ามันต้องมีแหละคนที่กำลังเจอปัญหานี้อยู่ก็คือกำไรมันน้อยมากๆใช่ไหมต้องขายในปริมาณมาก ถ้าเกิดทำเลไม่ดีจริงก็จะอยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนาะวันนี้ผมลองมาชวนคิดกันดูว่าทำยังไงดีให้ไก่เนี่ยมันขายได้แพงขึ้น เพื่อให้กำไรอ่ะมันเพิ่มขึ้นใช่ไหมผมก็เลยมีตัวช่วยแล้วกันซอสไก่เกาหลีแบบนี้นะครับที่สามารถเปลี่ยนไก่ทอดให้กลายเป็นไก่เกาหลีได้ทันที เพียงแค่เราเอาไก่นะทาซอสแบบนี้นี่ทาซอสง่ายๆแบบนี้ เราก็จะได้ไก่เกาหลีที่แบบว่ากรอบมากๆ นี่มาดูกันไก่เนี่ยทาซอสซอสเนี่ยยังช่วยให้ไก่กรอบด้วยนะ จากไก่ทอดธรรมดาเนี่ยแค่ราดซอสไก่เกาหลีโรยงานิดหน่อย คิดว่าขายได้กี่บาทกัน ผมเห็นนะมีตั้งแต่ 15จนไปถึงนู่นเลย28 บาทกำไรก็จะเพิ่มขึ้นแน่นอน ผมแนะนำนะครับสำหรับใครที่สนใจนี่อาจจะเป็นโอกาสสำหรับใครหลาย ๆ คนเนาะที่อยากขายไก่เกาหลี สามารถทักมาซื้อซอสกับผมได้ กดที่ปุ่มข้อความนะครับทักมาหาผมได้เลยครับ ผมสอนวิธีการทอดและสอนวิธีการใช้ซอสให้อย่างละเอียดเลยครับ แล้วไว้เจอกันนะครับ